สวัสดีค่ะ จินตคณิต สี่ศูนย์สาม นะคะ การคูณและหารนะ อยู่ในหน้า ยี่สิบสาม นะคะ ของพี่ปสอง เราจะทำคอลัมน์ล่างนะ คุณครูจะทบทวนเรื่องของการหารนะคะ คิดว่าคูณ เด็กๆน่าจะคล่องแล้วนะคะ ทีนี้มาดูคอลัมน์ซ้ายมือเริ่มจากข้อหนึ่งก่อนนะคะ พูดไปพร้อมๆกันนะ ยังจะต้องมีสี่เหลี่ยมลบวงกลมอยู่นะคะ ข้อที่หนึ่ง สามหกหกหารหก สี่เหลี่ยมลบวงกลมนะคะ ทวนหน่อย เท่ากับหนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง สามหกหก นะคะ เปรียบเทียบ หก มากกว่า สาม ไม่เว้น หกอะไรได้ สามสิบหก หก หก ลบ สามสิบหก ออกไปเหลือ ศูนย์ หก หก อะไรคะ หก หนึ่ง ลบ ศูนย์ หก ได้คำตอบ หกสิบเอ็ด นะ ต่อไป หนึ่งแปดศูนย์ หาร เก้า สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง เก้า มากกว่า หนึ่ง ไม่เว้นนะคะ ดีดหลักนี้เลย เก้า อะไรได้ สิบแปด เก้า สอง ใส่ สอง ก่อน ลบ หนึ่ง แปด หมดไหมคะ ด้านหลังเป็น ศูนย์ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ สอง ศูนย์ นะ ต่อไป หนึ่งสี่ศูนย์ หาร เจ็ด สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง เจ็ด มากกว่า หนึ่ง ไม่เว้นนะคะ เจ็ด อะไรได้ สิบสี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง ใส่ สอง ลบ หนึ่ง สี่ หมดเลย เพราะฉะนั้นคำตอบคือ สอง ศูนย์ ต่อไป สอง เจ็ด เก้า หาร สาม สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางนะคะ สาม มากกว่า สอง ไม่เว้น ดู สอง หลักแรก สาม อะไรได้ ยี่สิบเจ็ด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ลบ สอง เจ็ด ออกไป เหลือ ศูนย์ เก้า สาม อะไรได้ เก้า คะ ง่ายเลย สาม สาม ลบ ศูนย์ เก้า ข้อนี้จึงตอบ เก้าสิบสาม มี เก้า กับ สาม นะคะ ต่อไปข้อ ห้า เก้าสิบห้า หาร ห้า สี่เหลี่ยมลบวงกลมนะคะ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ ศูนย์ ตั้งโจทย์ที่จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ อยู่หลังจุดกึ่งกลางนะคะ ห้า น้อยกว่า เก้า เว้นหนึ่งช่องกระโดดมานี่เลย ห้า อะไรได้ ศูนย์ เก้า สองหลักแรกคือ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ลบ ศูนย์ ห้า ออกไป เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สี่สิบห้า ห้า อะไรได้ สี่สิบห้า ห้า เก้า สี่สิบห้า ลบ สี่ ห้า ออกไป คำตอบจึงเป็น สิบเก้า มี หนึ่ง กับ เก้า นะคะ ต่อไป สี่ ห้า หก หาร หก สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง สี่ ห้า หก หก มากกว่า สี่ ไม่เว้นนะคะ มาดู สอง หลักแรก หก อะไรได้ สี่สิบห้า หก เจ็ด สี่สิบสอง หก แปด สี่สิบแปด เกิน ถอยลงมาเอา หก เจ็ด สี่สิบสอง ลบ สี่ สอง ลบ สอง ไม่ได้บวก สาม ลบ ห้า เหลือ สามสิบหก หก อะไรคะ ได้ สามสิบหก หก หก ลบ สามสิบหก ได้คำตอบเท่าไหร่ เจ็ดสิบหก มี เจ็ด กับ หก นะคะ ต่อไป หนึ่ง สี่ แปด หาร สอง สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง หนึ่ง สี่ แปด หาร สอง สอง มากกว่า หนึ่ง ไม่เว้น สอง หลักแรก สอง อะไรได้ สิบสี่ สอง เจ็ด ลบ หนึ่ง สี่ ออกไป เหลือ ศูนย์ แปด สอง อะไรได้ ศูนย์ แปด คะ สอง สี่ ลบ ศูนย์ แปด ได้คำตอบเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบสี่ มี เจ็ด กับ สี่ ต่อไปข้อ แปด สองศูนย์แปด หาร แปด สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง สองศูนย์แปด แปด มากกว่า สอง ไม่เว้นนะคะ สอง หลักแรกคือ ยี่สิบ แปด อะไรได้ สอง ศูนย์ แปด อะไรได้ ยี่สิบ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ เกิน เอา แปด สอง สิบหก ลบ หนึ่ง หก ลบ หก ไม่ได้ ลบ สิบ เพิ่ม สี่ ถูกไหมคะ เหลือ สี่สิบแปด แปด อะไรได้ สี่สิบแปด ต้องลงตัว แปด ห้า สี่สิบ แปด หก แปด หก สี่สิบแปด ลบ สี่สิบแปด ออกไป หมดเลย ได้คำตอบ ยี่สิบหก มี สอง กับ หก นะคะ ต่อไปข้อ เก้า สอง หนึ่ง หก หาร สี่ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง สี่ มากกว่า สอง ไม่เว้น สอง หลักแรก สี่ อะไรได้ ยี่สิบเอ็ด สี่ ห้า ยี่สิบ ลบ สอง ศูนย์ เหลือ หนึ่ง หก สี่ อะไรได้ สิบหก คะ ลงตัวเลย สี่ สี่ ลบ หนึ่ง หก หมดไหมคะ ได้คำตอบ ห้าสิบสี่ มี ห้า กับ สี่ ข้อ สิบ สามศูนย์หนึ่ง หาร เจ็ด สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง เจ็ด มากกว่า สาม ไม่เว้นนะคะ เจ็ด อะไรได้ สาม ศูนย์ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เกินเอา เจ็ด สี่ ลบ สอง แปด ลบ แปด ไม่ได้ลบ สิบ เพิ่ม สอง เหลือ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด อะไรได้ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ได้คำตอบ สี่สิบสาม ต่อไป สองศูนย์ห้า หาร ห้า สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางนะคะ ห้า มากกว่า สอง ไม่เว้น ดู สอง หลักแรก ห้า อะไรได้ ยี่สิบ ลงตัวเลย ห้า สี่ ลบ สอง ศูนย์ ใช่ไหมคะ เหลือ ศูนย์ ห้า ห้า อะไรได้ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ลบ ศูนย์ ห้า ออกไป คำตอบคือ สี่สิบเอ็ด มี สี่ กับ หนึ่ง นะ ต่อไปข้อ สิบสอง หนึ่งเก้าห้า หาร สาม นะคะ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางนะคะ สาม มากกว่า หนึ่ง ไม่เว้น มาดู สอง หลักแรก สาม อะไรได้ สิบเก้า คะ สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด นะ ใส่ หก ลบ หนึ่ง แปด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สิบห้า สาม อะไรได้ สิบห้า สาม ห้า สิบห้า ลบ หนึ่ง ห้า ออกไป ได้คำตอบ หกสิบห้า นะคะ ต่อไปข้อ สิบสาม ห้าแปดแปด หาร หก สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง ห้าแปดแปด หก มากกว่า ห้า ไม่เว้นนะคะ หก อะไรได้ ห้าสิบแปด หก เก้า สุดท้ายเลย หก เก้า ห้าสิบสี่ ลบ ห้า สี่ ลบ สี่ ไม่ได้บวก หนึ่ง ลบ ห้า เหลือ สี่สิบแปด หก อะไรได้ สี่แปด คะ หก เจ็ด สี่สิบสอง หก แปด ใส่ แปด ลบ สี่สิบแปด หมดเลยเหมือนกัน ได้คำตอบ เก้าสิบแปด มี เก้า กับ แปด ต่อไป หนึ่งสองศูนย์ หาร แปด สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางนะคะ แปด มากกว่า หนึ่ง ไม่เว้น สอง หลักแรก แปด อะไรได้สุ แปด อะไรได้ สิบสอง แปด หนึ่ง แปด ลบ ศูนย์ แปด ลบ แปด ไม่ได้ลบ สิบ เพิ่ม สอง เหลือ สี่ ศูนย์ แปด อะไรได้ สี่ ศูนย์ คะ แปด ห้า ลบ สี่สิบ ออกไป ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สิบห้า มี หนึ่ง กับ ห้า ต่อไปข้อ สิบห้า ค่ะ เจ็ดสามแปด หาร เก้า สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง เจ็ดสามแปด เก้า มากกว่า เจ็ด ไม่เว้น เก้า อะไรได้ เจ็ดสิบสาม เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ลบ เจ็ดสอง ออกไป เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สิบแปด เก้า อะไรได้ สิบแปด ล่ะ เก้า สอง ใช่ไหม ลบ สิบแปด ได้คำตอบ แปดสิบสอง มี แปด กับ สอง โอเค ค่ะ เสร็จแล้ว สิบห้า ข้อนะคะ ที่เหลือให้นักเรียนลงมือทำเองเลยทั้งคูณทั้งหารนะคะ แล้วส่งคำตอบมาให้คุณครูตรวจนะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ